สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาเข้าสวน มื้อนี้ก็สิพาใส่ปุ๋ยเนาะ ใส่ปุ๋ยต้นอินทผลัม เพราะช่วงนี้ก็ฝนตกชุก ใส่ปุ๋ยให้มันละลายลงดินนะครับ บำรุงต้นมันก่อน กำหว่านเลยครับ โรยรอบโคนต้น บำรุงต้นบำรุงใบไว้ เดี๋ยวช่วง ธันวา ก็สิจั่งใส่ปุ๋ย สะสมอาหาร ใส่สูตรเสมอ 15 15 อันนี้เราบำรุงลำต้นก่อน วิธีการง่ายๆครับหว่านเลยครับหว่านรอบโคนต้นเนาะ หว่านรอบโคนต้นเลย ช่วงนี้ก็ ฝนตกชุกให้มันละลายลงไปใน ดินกับน้ำฝนเลยครับ อันนี้ก็เป็นการดูแลรักษา หลังเก็บเกี่ยว หลังจากที่เราตัด ลูกตัดหมากมันแล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงครับแต่งกิ่ง